ค่ะทุกคนอยู่ช่องของไฟเซนนะคะวันนี้ก็จะมารีวิวโต๊ะบ้าง อันนี้เป็นโต๊ะเก่าแล้วนะไม่ต้องไปคิดมาก เป็นโต๊ะเก่าแบบมาก รีวิวแค่ข้างบนนะคะโต๊ะว่ามีอะไรบ้างเฉยๆ อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ของที่ไม่ได้ซื้อมา คือทำเอง ก็ทำมันก็ไม่เท่าเลวเท่าไหร่เนาะ ก็สวยใช้ได้ อันนี้ก็จะเป็นกระปุกใส่สติกเกอร์รูปหัวใจสติกเกอร์วาเลนไทน์อันนี้สติกเกอร์ที่ซื้อของมานะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย อันนี้เพื่อนให้มา โอ้ เปิดให้ไว้ อันนี้ก็ขอน้ำมา ข้างล่างก็พับเอง อันนี้ก็เพื่อนให้มา อันนี้ก็หาขอน้า อันนี้โพสต์อีกชื่อเปล่าไม่รู้ อ่ะ อันนี้เพื่อนให้มา อ่ะ เก็บของ มา อันนี้วางไว้โต๊ะก่อนแล้วกันเนาะ จะเก็บอีก ขอเวลาเก็บสักครู่ค่ะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทุกคนน่าจะสงสัยนะว่าคืออะไร แต่เราก็ไม่สงสัย มันคือกล่องเก็บ นี่ นี่คือเห็นแบบนี้มันคือกล่องเก็บตุ้มหูทุกคนแต่ไม่ไม่ได้เอาตุ้มหูมาใส่เพราะใส่อยู่ ตอนนี้ก็ปิดไปก่อนแล้วกันเนาะ ปิด น่ารักมากวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อะไรนะ หาอยู่ไหนอะหาให้เจอนะจ๊ะ ของฉันอยู่โต๊ะตลอด อันนี้ก็วางไว้ก่อนแล้วกันเนาะทุกคน ขี้เกียจเก็บ อันนี้ไม่ อันนี้ก็เป็นที่หนีบผม ที่ชอบทำผมแล้วก็หนีบไป จะเปิดยากมาก แต่เพื่อนก็ถามว่า หนีบทำทรงอื่นไม่ได้บ้างเหรอ เนี่ยคือมันแบบ ก็มันทำง่ายและสบายมาก อันนี้คือ อันสีดำแม่ซื้อให้ สีชมพูโอ๊ย สีชมพูเนี่ยเอาคน อันหนึ่งนะ สีชมพูแม่ก็ซื้อให้ อันนี้เราซื้อเอง อันนี้แม่ซื้อให้ แม่ซื้อให้ เก็บเถอะ เก็บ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 อันนี้น่ารักมากภูมิใจเลย ไม่กี่บาทเองนะทุกคน ทุกอ่านทั้งหมดเนี้ย อ่าถ้ารวมเงิน ถ้ารวมทั้งหมดเนี้ยที่ซื้อมาเท่าไหร่ สอง สี่ หก หกสิบบาท หกสิบบาท ออกสีนะคะ นี่ก็กรรไกรธรรมดาไม่ต้องดูหรอก อันนี้ เออ อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ปากกบ น่ารักไหมทุกคน ปากกบที่ของเราน่ารักมากเลยนะ ขอ อนุญาตตั้งกล้องนะคะ แบบขอตั้งกล้องหน่อย อันนี้เป็นปากกบที่น่ารักมาก ขอเอาสีชมพูมาออกมารีวิวแล้วกันเนาะ เป็นกระดาษพับแล้วเราก็พับแล้วก็มา นี่เลยค่ะ ทำปากกบ ตอนนี้ก็มีเต็มบ้านเลยนะปากกบอะ คือตอนนี้ร้อนมาก นี่ คือเป็นปากกบที่น่ารักสีชมพูข้างในก็เป็นปากกบนะคะ ข้างนอกก็เป็นสีชมพูแบบ น่ารักมาก แล้วคือข้างบนก็เป็นอันจิ๋ว เอามาให้ดู ข้างบนก็เป็นอันจิ๋วแบบ จิ๋ว เดี๋ยวให้ดู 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 แบบให้ดูเลย เอาสีเหลืองแล้วกันเนาะ ไม่รู้จะให้รีวิวสีอะไรดี เพราะว่ามันก็น่ารักหมดทุกสี แหละนะทุกคน เราเคยสอนคลิปรีวิวภายใน TikTok นะคะ อย่าลืมไปกดติดตาม TikTok ด้วยนะ TikTok ชื่อว่า น่ารัก อะไรสักอย่างนี่จำไม่ได้ แล้วก็อีโมจิ ไม่ใช่ คำสั่ง Channel นี่มันช่องนี้ไม่ใช่หรอ นี่นะทุกคน เล็กน่ารักมากเลย น่ารักแบบ แล้วก็เก็บยาก วิธีเก็บก็ยากกว่าอันเมื่อกี้หน่อย แล้วก็ ระเบียบกว่าหน่อย คืออยากเก็บให้เป็นระเบียบเพราะว่าวิธีตอนเอามาเล่นอ่ะ มันจะได้ เก็บง่ายนะคะ คลิปรีวิวโต๊ะก็ประมาณนี้ แล้วก็มีพัดลมแต่ทำไมไม่เปิด จะเปิดให้ดู จะเปิดให้ดู เปิดให้ดูเลยจะได้ไม่สงสัย ร้อนมาก เปิดอีกแล้ว นี่ นี่ เปิดแล้วนะ เปิดแล้ว นี่เปิดแล้ว เปิดให้ทุกคนแล้ว ทำไมไม่เปิดเนี่ยหรอ เพราะว่า ขี้เกียจ ทำไมก็ไม่รู้ เนี่ยทุกคนมันบดแบบอ่ะ งั้นเราก็เลยไม่เปิด ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย